เมื่อถึงเวลาเลือกโรงเรียนให้ลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วง Early Years หรือ Primary School ปุ่นเชื่อว่าหนึ่งในปัจจัยที่คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญเลยคือความปลอดภัยหรือ security และก็ safety ของลูกๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะปุ่นขอพาทุกคนมาที่โรงเรียนค่ะ ที่มี community ที่อบอุ่นนะคะ และสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงค่ะ Saint Andrew International School Dusit Campus ค่ะ ในทุกๆเช้านะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้รับการต้อนรับจาก Head of School นะคะ Miss Caroline Radcliffe เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กๆ ได้เข้าเรียนนะคะ แล้วก็มาถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ ที่ Saint Andrew Dusit Campus นะคะ มีนักเรียนกว่า สามร้อย คนนะคะ ตั้งแต่อายุ สอง จนถึง สิบเอ็ด ปีค่ะ โดยการเรียนการสอนนะคะ จะเป็นไปตามหลักสูตร English National Curriculum ค่ะ คำขวัญหรือ motto ของโรงเรียนแห่งนี้คือ Empowering every individual to achieve ค่ะ Saint Andrew International School Dusit Campus นะคะ เป็นหนึ่งใน สี่ ของโรงเรียน Saint Andrew International School ที่ได้รับการบริหารจัดการโดยเครือ Cognita Group ค่ะ ชั้นเรียนของที่นี่แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง Early Years เริ่มตั้งแต่ Pre-Nursery Nursery Kindergarten และก็ Reception ค่ะ สอง คือ Primary School หรือ Key Stage หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ Year หนึ่ง และ Year สอง สาม คือ Primary School หรือ Lower Key Stage สอง เริ่มตั้งแต่ Year สาม จนถึง Year สี่ และ สี่ คือ Primary School Upper Key Stage สอง เริ่มตั้งแต่ Year ห้า จนถึง Year หก ค่ะ นักเรียนของ Saint Andrew Dusit ค่ะ จะได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความสุข และก็สามารถปฏิบัติตาม Dusit Value ทั้ง ห้า ข้อได้นะคะ คือ Determination Understanding Success Independence และก็ Teamwork ค่ะ มาเริ่มในส่วนของ Early Years กันค่ะ พื้นที่การเรียนรู้นะคะ ได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสมกับเด็กๆในวัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเรียนรู้และก็พัฒนาการของน้องๆค่ะ โรงเรียนให้การดูแลนักเรียนแบบ personalized เพื่อช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วด้วยอัตราส่วนคุณครูต่อนักเรียนที่เหมาะสมค่ะ Nursery นะคะ มีคุณครู หนึ่ง คนต่อนักเรียน สี่ คน Kindergarten มีคุณครู หนึ่ง คนต่อนักเรียน หก คน และ Reception มีคุณครู หนึ่ง คนต่อนักเรียน สิบ คนค่ะ ถัดมาคือในส่วนของ primary ค่ะ เด็กๆแต่ละ year group นะคะ จะได้รับการจัดให้อยู่แต่ละชั้นของอาคารเรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะคือ share area นะคะ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มาทำโปรเจกต์หรือว่ามาทำ play based learning activity ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนวิชา Mathematics and English ทุกวัน โดยวิชา Science Computing Humanity Physical Education Music Language และวิชาอื่นๆ อีกมากมายยังคงเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเช่นกันค่ะ ในช่วง Key Stage สอง นะคะ เด็กๆ เนี่ยจะได้เรียนตาม Thematic Approach ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงหัวข้อความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกันค่ะ นักเรียนจะได้เรียนภาษาไทย สาม คาบ และ Foreign Language สอง คาบต่อสัปดาห์ค่ะ และสามารถเลือกเรียนได้ สอง ตัวเลือกนะคะ คือภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน ภาษาจีนกลาง หรือภาษาไทยค่ะ นักเรียนจะได้เรียนภาษาจีนแมนดาริน และภาษาฝรั่งเศสผ่านหลักสูตรมาตรฐาน วาย ซี ที และ เดลฟ์ ค่ะ และต้องบอกเลยว่าพิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะนักเรียน Primary ของ Saint Andrew Dusit สามารถทำคะแนนภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ ยู เค Average ค่ะ Saint Andrew Dusit นะคะ สนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยสอนน้องๆ ให้เริ่มจากการรีไซเคิลเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะทางโรงเรียนกำลังจัดทำสวนบนดาดฟ้านะคะ โดยการให้เด็กๆเนี่ยได้มาเรียนรู้การปลูกผัก และก็ดูแลพืชพันธุ์ต่างๆ ค่ะ เนื่องจาก Saint Andrew International School นะคะ เป็น Inclusive School ซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมใน Community แห่งนี้นะคะ ที่นี่ค่ะเลยมีห้อง Sensory Room นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาทักษะเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Balance นะคะ หรือว่าการทรงตัวหรือ Movement หรือการเคลื่อนไหวค่ะ ต้องบอกเลยว่าห้องสมุดของที่นี่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่ Library แห่งนี้นะคะ มีหนังสือกว่า แปดพัน รายการให้เด็กๆเลือกอ่านกันค่ะ และทางโรงเรียนยังมี Facility ต่างๆ ได้แก่ห้องซ้อมดนตรี สาม ห้อง Dance Studio Art Room Cooking Room และห้อง ไอ ซี ที ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ จะได้เสิร์ฟสดใหม่ทุกวันที่canteen แห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะมีอาหาร Asian Western Eastern Vegan Noodle Bar นะคะ แล้วก็สลัดบาร์ให้น้องๆเลือกทานกันค่ะ ที่ อี วาย Playground แห่งนี้นะคะ เด็กๆ เนี่ยจะได้มาเพลิดเพลินกับกิจกรรม outdoor ค่ะ แล้วก็มาฝึกทักษะที่ได้เรียนรู้กันค่ะ และ Sport Facility ของ Saint Andrew Dusit ครบครันไปด้วย Sport Hall สระว่ายน้ำสำหรับ Early Years สระว่ายน้ำมาตรฐาน ยี่สิบห้า เมตร และสนามฟุตบอลค่ะ ทีมกีฬาของโรงเรียนจะได้เข้าแข่งขันกับโรงเรียนนานาชาติอื่นๆ เป็นประจำอีกด้วยค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Saint Andrew Dusit นะคะ เริ่มตั้งแต่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ จนถึงประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Saint Andrew International School Dusit Campus แห่งนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ